เมื่อเราต้องรับบทเป็นไรบารุผู้ต่อสู้เก่งที่สุดในโรงเรียน และต้องทำหน้าที่ปกป้องโอซานะจากยายอายาโนะดังนั้นเธอก็
Oh my god.
เฮ้ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปดูกันฮะ เนื้อหามีความรุนแรงมาก ห้ามทำตามเด็ดขาด ยิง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 ตาละยิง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 ลงยิงลับ อาจจะมีในสมาชิกนะทุกคน โอ้ยสามารถกดสมัครสมาชิกให้น้องห้ะหงิงได้เลยฮะ มาดูหญิงลับกันดีกว่าฮะ วันนี้น้องห้ะหงิงก็มาเล่นเกม Yandere Simulator แบบปกติหรือเปล่า เออมันก็ไม่ปกติหรอกทุกคนก็เห็นในไฮไลท์ไปแล้วดิเออมาเล่นเป็นไรบารุนะ โอ้แต่ก่อนจะเริ่มเกมกดไลค์กด sub ให้น้องห้ะหงิงหน่อยนะ แล้วก็กดอย่าลืมสมัครสมาชิกนะ โอ้กดได้นะอ่ะมาเริ่มกันเลยฮะมาแล้วฮะกับห้องนอนของเราอ่ะแต่มีอย่างหนึ่งที่ทุกคนน่าจะสังเกตนะ สีลูกตาของเราเหมือนสีแลบารุแล้วแมทอ่ะแต่นั่นแหละฮะ ไปโรงเรียนเราดีกว่า น่าจะเป็นไรบารุเต็มตัวนะ มาแล้วฮะนี่โอ้ยโอ้ยกระตุกนิดหน่อยเป็นตามธรรมชาติของ mod นะ ทุก mod <laughs> มันจะกระตุกตอนแรกครับทุกคนบูดมันเข้วอย่างแรกที่เราจะทำก็คืออาละวาดเลยดีไหมนะยังละกันฮะ ขอเดินสำลงสำรวจหน่อย ก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นสำรวจแล้วปะเนาะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่ามันก็เป็นยันเดเระปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ อืม มันก็จะไม่มีอะไรใหม่หรอกฮะ ไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมเลยนะ เป็นไรบารุล้วนๆเลยอ่ะ แล้วนี่ก็มาเจอกับสิ่งที่เรียกว่าอายานวยหัว โอ้ยอายานวยนะ ซึ่งห้ะหงิงก็คิดว่าเขาก็น่าจะเป็นนักเรียนปกติเนี่ยแหละมั้งนะ อืมดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยอะไรก็แค่เดินรอบๆไปโรงเรียนเพียงแค่ว่ามันเป็นอายาโนะอะมาลองดูประวัติเขาหน่อยไหมล่ะอายาโนะแอบชอบทาโร่แล้วก็มีบางคนนะบอกว่าเขาแอบชอบทาโร่มากเลยล่ะเออก็แน่นอนแหละเนาะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำมาเป็นทำมาเป็นมันยิ้มนิดนึงด้วยนะดูดิอุ้ยต่อไปห้ะหงิงเดาว่าโอซานะก็คงจะรอนายทาโร่นั่นแหละเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่าอ่าอ่าก็คือเราเขินโอซานะหมายความว่าเราแอบชอบโอซานะเหรอฮะอุ๊ยแล้วเอ้าตาคายุจิ หา ตาคายุจิก็มาแอบมองโอซานะแล้วอันเนี้ยมันก็น่าจะยืนรอคุยกับไมเซนไปปะเดี๋ยวรอดูมันก่อนฮะโหจริงด้วยนี่ไงฮะไมเซนไปทารวยหัวเฉิมโหหมายความว่าคนที่ชอบโอซานะมีสามคนเหรอก็คือเราแล้วก็ตาคายูจิที่หลังต้นไม้นั้นแล้วก็นายทาโร่ก็จีบโอซานะงี้เหรอเฮ้ยซึ่งในเมื่อเราเป็นไรบารุจุดเด่นของไรบารุคืออะไรฮะก็คือการต่อสู้ยังไงล่ะเออห้ะหงิงก็จะมาลองต่อสู้ให้ดูนะสิว่ามันจะ work หรือเปล่าฮะอย่างเช่นยายหนูทดลองตัวแรกของน้องห้ะหงิงเออนี่ไงโอ้โหแต่ห้ะหงิงเปิดเซ็นเซอร์ไว้นะเดี๋ยวจะเปิดอ่ะปิดเซ็นเซอร์ให้ทุกคนฮะ ใหญ่สกอยตัวนี้ตัวที่หนึ่งก็เป็นหนูทดลองตัวที่พลาดไปหนึ่งตัวฮะโถเอ้ยแต่ทุกคนก็น่าจะเห็นเนาะว่ามันมันมีแอนิเมชันในการแบบหักแขนอะเออซึ่งก็เฉลยเลยก็ได้ฮะแอนิเมชันหักแขนอะมันจะใช้งานได้สำหรับผู้หญิง มั้งแล้วก็คนที่อยู่ชมรมสกอยคนที่ไม่มีชมรมประมาณนั้นมั้งฮะอ่ะเดี๋ยวไปลองดูให้หญิงเห็นสกอยแวบๆอยู่ข้างล่างนะสวัสดีฮะนี่เออมันก็คือเป็นการใช้มีดจิ้มนั่นแหละฮะแต่ว่ามันเพียงแค่ว่าแอนิเมชันมันเม็ดเยอะ <laughs> เนี่ยเออมันก็จะเป็นประมาณนี้ฮะทุกคนเดี๋ยวให้หญิงจะลองไป ลองไปหาผู้ชายดูฮะเผื่อมันจะใช้งานได้กับผู้ชายนะแต่ตอนนี้ให้หญิงอ่ะเจอก้อยก่อนนะดิเออนี่ เอาเลยโอ้โหถ้าอย่างเงี้ยเอ้าเดี๋ยวทำไมมันอ้าวเอ๊ะ แปลกๆเดี๋ยวนะทำไมมันไม่เป็นแอนิเมชันแล้วอ่ะ My God My God เออ <laughs> เอ้า แต่คนนี้ดันเป็นหักแขนนะคนนี้อยู่ชมรมทำอาหารนี่ แล้วห้ะหงิงก็เจอ สภาพอดีฮะแต่ตอนนี้ห้ะหงิงใช้โพสต์ mod ที่จะโกง <laughs> ไม่รอดโอ้ยอายาโนะฉันขอสู้กับเธอหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน เราเราสู้ได้ไหมอะสู้ได้สู้ได้นี่ไงเอออายาโนะได้ฮะติ๊งตองติ๊งตองอือนี่เฮ้ยอย่างเท่แล้วสภามันจะเดินมาไม่ใช่เหรอโอ้โอ้โอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออมันเห็นแล้วสภาเห็นแล้วฮะต่อไปน้องห้ะหงิงอยากจะลองกับพวกผู้ชายพวกเนี้ยลองดูหน่อยเอ้า ก็ใช้งานได้นี่แต่ว่ามันเขาเรียกว่าไงอะใช้งานได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเพราะว่าไอคนอ่ะมันนอนตุยแอไปแล้วโอ้ my god หลบ <laughs> หลบอุ้ย <laughs> ทำไมคนเยอะจังอ่ะ โอกาสได้แหละวิ่งแล้วหนีหนีเป็นไงเพราะว่ามันมีคนมาเจอศพในห้องผีสิงเว้ยห้ะหงิงก็เลยต้องวิ่งนะห้ะหงิงไม่เจอยายโฮรูดาทุกคนเจอแต่อีสก้อยมาสก้อยลองตายรอบที่สองให้หน่อยสินี่ปึ้งอ่าไม่ได้แฮะเอ๊ะแปลกแปลก ห้ะหงิงเริ่มไม่แน่ใจการทำงานของมอดนี้แล้วฮะเราอาจจะต้องไม่คลั่งอย่างนั้นหรออ่ะลองขำให้หายคลั่งฮะตอนนี้หายคลั่งแล้วฮะเดี๋ยวน้องห้ะหงิงจะลองไปหาคนดูฮะอ๋อคนตกใจเราคนตกใจเราเวอร์เฮ้ยทำไมมันมาสู้อ่ะเอ้าโถ่เอ้ยคนเห็นเต็มเลยทีเนี้ยมีคนถ่ายรูปด้วยซ้ำไม่อีนั่นมันถ่ายรูปห้ะหงิงอยู่โอ้ยมันถ่ายรูปเราหรือเปล่าอ่ะไม่รู้เหมือนกันมันถ่ายรูปใครอ่ะห้ะหงิงแตก โอ้ยสวัสดีฮะยายแวมไพ
Policy is to provide students with as much freedom as reasonably.
ร์โอ้ยสภาเดินมาเดี๋ยวห้ะหงิงจะลองใช้กับยายแวมไพร์ดูฮะ เฮ้ยเดี๋ยว
Well, I'm not sure about that.
ทำไมยายแวมไพร์มันถืออะไรด้วยอ่ะเฮ้ย
Unsavory rumors about
what ทำไมมันถือมีดอ่ะบลีอาจจะมาถืออาวงอาวุธงู
Now, dear sister,
สามหาวมากไหนอีถือมีดมาเด้มาเด้โอ้ยนี่เราสู้ชนะมังฮะ
gossip.
โอ้แอนิเมชันเยอะมากเฮ้ยตัวคนน้องมันก็ถือมีดเหมือนกันฮะเอาดิอุ้ย easy ฮะพละกำลังเราเหลือล้นคือการที่มันจะเกิดแอนิเมชันนั้นได้อะคือเราต้องเข้าไปทิ่มมันตรงๆมั้งฮะเดี๋ยวห้ะหงิงจะลองอ้อมหลังดูนะว่ามันจะ work หรือเปล่าให้หายข้างก่อนฮะอะแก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  มายายคือเดเร ถ้าห้ะหงิงจะจะอ้อมหลังอ้อมหลังเอ๊ะมันเหมือนถือของด้วยนะมันเหมือนถือมีดด้วยอ่ะเฮ้ยทำไมคนในโรงเรียนนี้มันถือมีดกันนะถ้าห้ะหงิงอ้อมอ้อมหลังอ่าถ้าอ้อมหลังมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะติ้วด้วยเดี๋ยวอีคูเดเร่ออกมา <laughs> อย่าเอาไปเอออยู่นี่ฮะเหมือนกับว่าคนที่ไม่มีชมรมอ่ะเขาจะถือมีดฮะเอาไว้ป้องกันตัวอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่ได้หรอกฮะแล้วถ้าลองเป็นผู้ชายอ่ะเดี๋ยวห้ะหงิงจะลองไปหาผู้ชายซักคนหนึ่งละกันโทกะโทกะเขาไม่ถือมีดนะแต่ขอนี่ อ๋อมันจะเป็นแอนิเมชันแค่ตัวเรา อะไรวะโอ้ย โอ้ยจะมาสู้มันไม่ได้เหรอเดี๋ยวนะถ้าห้ะหงิงจะลองทำให้มัน bug ให้มันไม่ bug เออให้มัน bug ฮะ ให้อืม ห้ะหงิงคือเละเทะหมด <laughs> มาใหม่แล้วฮะแต่รอบเนี้ยห้ะหงิงอะมีอะไรที่อยากรู้นะ ห้ะหงิงอยากจะรู้ว่านายทาโร่กับยายโอซานะมันจะไปนั่งกินข้าวเหมือนภาคปกติหรือเปล่าแล้วตอนสารภาพรักกันมันจะเป็นยังไงอะห้ะหงิงอยากจะเห็นตอนมันสารภาพรักกันเลยอะฮะอ่ะดังนั้นตอนเช้าห้ะหงิงจะเฝ้าเลยนะว่าโอซานะเขาจะทำอะไรบ้างเนาะกับนายทาโร่นี่ฮะตอนเช้านะทั้งสองคนน่ะเขาก็จะมายืนคุยกันตรงนี้ฮะพร้อมกับมีตาคายูจิมาแอบมองโอซานะด้วย <laughs> โอ้ถ้าเราลองให้มันตกใจอะเสียงเป็นผู้ชายผู้หญิง
Okay.
ชัดเลย <laughs> เสียงเป็นทาโร่ฮะทุกคนโอ้แล้วทาโร่มีภารกิจอะไรให้ทำบ้าง
Now that you mention it, yeah,
<laughs> อี ทาโร่
there is something I need help with.
มันโคตรแซ่ บ
I lost my phone charm.
ทาโร่โคตรแซซี่พูดใหญ่โตเลยทาโร่เอาเอาเอามันกำ
And I feel bad for asking, but
เฮ้ยเฮ้ย
would you be willing to go into the hedge maze and get my phone charm for me?
ทาโร่ มันไปกำอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันโอเคภารกิจของทาโร่ก็คือหาตุ้งติ้งที่หายในเขาวงกตฮะ
Really? You'll do it?
เดี๋ยวถ้าแบบเนี้ย
Right then I am.
ห้ะหงิงมีอะไรให้ลองอีกอย่างหนึ่งนะ หนึ่งก็คืออยากจะเอามันเข้าพัดลมอ่ะ <laughs> สองก็คืออยากจะลากมันตกลงน้ำอ่ะอย่างนี้มันจะได้ไหมอ่ะอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนฮะว่าเริ่มมีอะไรหลายอย่างให้อยากลองแล้วฮะแสดงว่าทาโร่อ่ะจะเป็นหนามหัวใจของเราฮะคือมันจะสลับกันนะทุกคนอย่าสับสนนะตอนนี้ห้ะหงิงโคตรสับสนคำถามก็คือคู่รักของอีทาโร่อ่ะ จะคือใครหรอถ้าไปคุยกับคายูจิ
Uh-oh.
เกี่ยวกับภารกิจมันน่าจะเป็นของโอซานะคือเราไม่สามารถทำภารกิจให้คายูจิไปจีบโอซานะได้ฮะก็เพราะว่าเราไม่สามารถคุยกับโอซานะได้นะอ๋อดังนั้นเราก็เลยทำภารกิจของคายูจิไม่ได้เฮ้ยอายาโนะ อายาโนะเอาเราคุยกับเขาไม่ได้ แต่เรากำจัดเขาได้ โอ้โหเอ้ยอ่าก็แสดงว่าเราไม่สามารถทำ matchmaking ให้กับพี่ทาโร่ได้อะดิ โถเอ้ย นึกว่ามันจะไปจูบกับไอตาคายูจิ <laughs> คงไม่เห็นฮะ ตอนเนี้ยน้องห้ะหงิงก็เร่งเวลามาเรื่อยๆนะ จนจะเข้าห้องเรียนแล้วฮะ สรุปเลยตอนเช้าก็คือโอซานะกับพี่ทาโร่ของเราเนี่ย ก็จะไม่ทำอะไรนอกจากจะดูมือถือเฉยๆ ดูหน้าจอขาวๆอะฮะอุ้ยไอ้บ้าเอ้ย ต่อไปน่าสนใจฮะ ตอนมันกินข้าวกันล่ะ เออเดี๋ยวลองไปดูฮะ มาเข้าห้องเรียน มาพักกลางวันแล้วฮะ เดินตามยายโอซานะเลยฮะ อ่า มันก็มาตรงพลาซ่าฮะ เอามาตรงนี้เหรอ เอาปกติคือจะเป็นเราใช่ไหมฮะ นี่ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมที่เดี๋ยว เดี๋ยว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 เอาเอาเอา เฮ้ย มันคุยกันเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวดักฟังได้ด้วย วัดอะไรนะ เฮ้ย เธอได้เกี่ยว เออเธอได้ข่าวเกี่ยวกับโฮรุดะไหมเออ police อะยังไม่รู้เลยนะ ว่าใครเป็นคนส่งเขาไปที่โรงพยาบาล ฉันได้ยินมาว่าไรบารุอะเป็นคนทำให้แขนของโฮรุดะหัก นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมนักเรียนอะถึงถือมีด เฮ้ยไม่จริงอะไรบารุเป็นคนที่หวานนะ เขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก โดยเฉพาะกับคนอย่างโฮรุดา ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ เฮ้ย เราเป็นคนหักแขนของโฮรุดะ จนโฮรุดะเข้าห้องโรงพยาบาลเหรอฮะ โฮรุดะไม่อยู่ในโรงเรียนเหรอ อ๋อ โอเคฮะ ตอนนี้โฮรุดะอยู่ที่โรงพยาบาล เดี๋ยวน้องห้ะหงิงอะอยากจะเห็นเขากินข้าวกันก่อนฮะ เดี๋ยวจะเดินตามนะ แล้วน้องห้ะหงิงก็มาเจอยายอายาโนะนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ เออปล่อยมันฮะ เดี๋ยวน้องห้ะหงิงไปตามหาโอซานะอะอยู่นู่น กินข้าวกับนายทาโร่ปกติ ทีนี้ก็ลองดูฮะว่าจะมีกล่องข้าวใครหรือเปล่า มีกล่องข้าวของตาทาโร่ นั่นหมายความว่าเราสามารถออกทาโร่ได้ หรือเราสามารถกำจัดทาโร่ได้ ไม่สิ คือเราต้องกำจัดทาโร่ฮะทุกคน <laughs> งงอ่ะ เพราะว่าทาโร่เป็นหนามหัวใจของเรา ทาโร่เป็นหนามหัวใจของเรา โอเค โอเค ห้ะหงิงจะลองข้ามไปตอนเย็นละกันฮะ มาตอนเย็นแล้วฮะ อ้าว เพื่อน เดี๋ยว เพื่อนหาย ไปไหนแล้วนะตอนนี้ห้ะหงิงมาเจอทาโร่แล้วก็ไรบารุฮะ เขาจะมาคุยกันอีกเหรอ อ้าว เอ๊ะทำไมทาโร่ไปไหนแล้ว แล้วก็เจอยายอายาโนะด้วยฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะ แต่น้องห้ะหงิงจะไปตามหาโอซานะ โอซานะเขาบอกว่าน่าจะเป็นที่นี่นะ ที่ข้อความอ่ะบอกให้ฉันมาที่นี่หนึ่งเหมือนนางจะได้ข้อความมาจากใครสักคนนะฮะ อายาโนะเหรออ่าเขาน่าจะมาคุยกับอายาโนะนี่ไง น่าจะมาคุยอะไรกันสักอย่างนะ นี่ดูฮะ เขาทำอะไรกันเหรอ ดังนั้นเธอก็
Oh my god.
เฮ้ย เดี๋ยว อย่างแรกฮะ เราบวชแล้วก็อายาโนะไม่พูดพร่ำทำเพลงชวกเลย mod เนี้ยไม่ใช่เป็น mod แค่แบบเป็นไรบารุธรรมดานะ เป็น mod ที่แบบมีเนื้อเรื่องแล้วเราก็ต้องปกป้องโอซานะด้วย ถ้าอย่างนั้นวิธีที่จะกำจัดอายาโนะได้แนบเนียนและแยบยลที่สุด ก็ต้องเป็นวิธีที่ฉลาดที่สุดฮะ ก็คือพักเที่ยงไง เออที่มันนั่งกินข้าวกันอะ <laughs> นั่นแหละฮะที่อายาโนะอยู่เดียวๆนะ แต่ที่มันสะดุดตาห้ะหงิงที่สุดนะ ก็คือเนี่ย ใหญ่นี่มันถือมีดไปด้วยกินข้าวไปด้วยอ่ะน่ากลัวเกินนะเพราะว่าเขากลัวฆาตกรเหรอฮะอ้อยเขากลัวไรบารุไปหักแขนนะสิเนาะอายโนะพักกินข้าวนะไม่ต้อง <laughs> นี่เลยเฮ้บนี่เอ้ยอย่างเท่แล้วมีน้ำแดงหล่นชิบหายแล้วตรงนี้สภาเดินมานะมาแล้วฮะอายโนะเอ้าเรา <laughs> เฮ้ยเราทะลุได้มาเร็วเร็วเร็วไม่เราต้องห่อก่อนทุกคนโอ้ย
ตะละยิงยิงยิงตะละยิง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 ลงยิงลับ
มีแต่หญิงลงหญิงเล แหละแหละ <laughs> แล้วถุงดำหายห้องโอโฮมอีซีรูมมีไหมอ่ะโอ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่มาเร็วเร็วเร็วห่อ เฉิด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 เฮ้ย เฉิดมาห่ออายาโนะกันนี่เรียบร้อยแล้วก็อดิบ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 อะสวิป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 แล้วห้ะหงิงก็จะไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่าฮะไหนเอ่ยชุดของเราก็คงเป็นชุดเดียวกับอายาโนะแหละฮะ นี่เราดูตูมกว่าอายาโนะถูกไหมอืมห้ะหงิงอยากจะลองอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำดูนะเน่โอ้ยแล้วทำไมรองเท้าเราถุงเท้าเรามันมี ไอ้นั่นด้วยอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ฮะแต่นี่เป็นแฟชั่นสมัยใหม่ฮะ ดี ที ไอ ฮะนี่ จบจบกันไกลด้วยไม่ต้องใช้แล้วกันไกลเออ bye bye ฮะแล้วห้ะหงิงไม่น่าเข้าห้องเรียนด้วยชุดนี้ได้ฮะทุกคนลืมไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดนักเรียนก่อนไม่ใช่สิชุดพละชุดพละ เราเคยเห็นไรบารุใส่ชุดพละปะ ก็เหมือนจะไม่เคยนะเออก็เท่ดีฮะ
มีแต่ยิงเลิฟเธอจะเชื่อไหมล่ะ
<laughs> มาต่อไปเข้าห้องเรียนแบบปกติแล้วก็ ยังไงโอ้ย ไปรอดูโอซานะไหมอ่ะทีนี้ไม่มีคนมาหามาแล้วดิ อืมมันก็จะบ่นอยู่คนเดียวเหรอเหมือนยายโอซานะมันจะยืนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอตอนนี้ห้าโมงสามสิบแปดก็แล้วฮะทุกคนอ๋อคิดว่าก็ไม่มีอะไรฮะแต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปอะฮะแล้วก็อยากจะเห็นฉากที่แบบมันไปสารภาพรักกันเลยอะแล้วก็อยากจะเห็นทาโร่โดนเอาเข้าพัดลมด้วยฮะเออก่อนไปให้หญิงขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนฮะพัดลมของเรามีแล้วหรือเปล่านะมีแล้วเหมือนจะใช้ได้ด้วยแล้วเราต้องเอาสกรูไดเวอร์มาฮะพรุ่งนี้นะโอเคก็กระตุกกระตุกอยู่นะกระตุกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ตอนนี้เราก็กำจัดอายาโนะไปได้แล้วนะแล้วก็เดินตามเซนไปของเรา <laughs> ที่เป็นโอสนะกลับบ้านฮะมาแล้วแต่กระตุกมากกระตุกมากโอ้มาแล้วมาแล้ว
No words can express the sense of loss we feel as a result of this terrible
นี่จัดงานศพให้อายาโนะ บากอดอายานวยอืม
tragedy.
ยายดิฆาตกรไปฆ่ายายโฮรุดะฮะเนาะดูเหมือนเกมก็ยังเดินต่อแบบปกติไม่มีการบั๊กไม่มีการอะไรรวมถึงยายพวกเนี้ย อืมยายพวกถือมีดอ่ะน่าจะเป็นคนที่เราสามารถไปหักแขนได้เว้ยห้ะหงิงคิดว่านะเนาะ <laughs> น่ากลัวโคตรๆถือมีดทั้งโรงเรียนอย่างเงี้ยต่อไปน้องห้ะหงิงก็คงจะรอดูยายทาโร่แล้วก็ยายโอซานะคุยกันนะฮะอ่ะมาถึงแล้วฮะนี่นะอุ้ยห้ะหงิงอยากจะรู้จังห้ะหงิงสามารถเขียนจดหมายให้นายทาโร่ได้หรือเปล่านะดังนั้นห้ะหงิงจะต้องใช้อิน
You're in my personal space.
โฟจังช่วยหน่อยช่วยขอความลับด้านมืดมาหนึ่งแมตช์โอเคแล้วทีนี้ก็เขียนจดหมายทาโร่ที่มันไปถ่ายยั่วให้ตากล้องปีศาจมานะสิ
What do you need?
<laughs> นี่เราจะเขียนความลับให้นายทาโร่ฮะแอบงงอยู่นะขนาดห้ะหงิงเล่นมาเยอะแล้วอะยังรู้สึกงงเลยอ้าวตู้ล็อกเกอร์ไม่ได้หรอ เอ๊ะมัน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 ไม่ขึ้นน่ะห้ะหงิงก็อดเห็นฉากนั้นเลยฉากที่เราลากหัวจิกวิกยายทาโร่เข้าพัดลมอ่ะ เศร้าอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องห้ะหงิงจะลองดูไปตอนเที่ยงละกันฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะห้ะหงิงก็เดินตามยายโอสนะต้อยๆเลยฮะ ห้ะหงิงมีความรู้สึกว่ามันจะมายืนจุดเดิมแล้วเราก็สามารถ spy ได้ด้วยได้ได้ข่าวเกี่ยวกับโฮรุดะหรือเปล่าอ่ะเอ้า เราเคยคุยไปแล้วนี่ถ้าให้ห้ะหงิงเดาคิดว่า routine อ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยอ่ะแต่น้องห้ะหงิงจะลองไปหยิบไขควงมาก่อนฮะไขควงแล้วมันก็จะมีสูตรหนึ่งฮะ backslash ตัว G เฮ้ยนี่ไงเอ้ยเอ้ยไขควงไป <laughs> แล้วแล้วกดตัว F นี่เหรอ ไอ้ ทาโร่ <laughs> นี่ไงฮะที่หญิงอยากเห็นเอ้า สรุปเป็นไรอ่ะแล้วกดผลักได้ด้วยนะถ้าอย่างงี้ <laughs> กดผลัก อืมกดกดผลักเอ้าเฮ้ย ไม่นะทาโร่ <laughs> สรุปทาโร่เลือกที่จะตายยังไงกันแน่ฮะ <laughs> แต่ที่เห็นก็คือทาโร่มันเหมือนโดนพัดลมดูดดุบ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 เข้าไปอะฮะโถ่ทาโร่ นี่ท่าตายน่ารักสุดๆเลยฮะอ๋อก็ปล่อยน้องเขาไว้แบบนี้นั่นแหละเนาะเราจะโดนอะไรไหมอะแอบเครียดอยู่นะเพราะว่าเราถือไขควงแล้วไม่ได้ล้างด้วยอะไม่เจอ แล้วเมื่อกี้มันเหมือนไม่เจอศพด้วยนะ <laughs> โอ้ยเรียบร้อยฮะโอสนะร้องห่มร้องไห้เลยมาแล้วฮะอ้าวทาโร่ก็ไม่มีงานศพนะเออเพราะว่าตำรวจหาศพไม่เจอตาตำรวจเอ้าอะไรอะ What What เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เกิดอะไรขึ้นมาใหม่แล้วฮะ แต่ เอ๊ะเขาบอกว่าดังนั้นเธอเป็นหนึ่งคนที่แล้วซับก็ขึ้นบอกว่าไม่นะ คือตอนนี้ข้างบนมันเขียนว่า she's dead หมายถึงว่าโอซานะตายฮะเกมก็เลย over หมายความว่าโอซานะมันตรอมใจตายตามทาโร่หรือเปล่าเนี่ยไหนๆเราก็มาใหม่แล้วฮะให้หญิงขออนุญาตข้ามไปวันศุกร์เลยมาแล้วฮะวันศุกร์ที่สดใสนะน้องห้ะหงิงเบื่อจะใช้มีดแล้วเดี๋ยวลองไปใช้คาทงคาถาบ้างฮะตอนนี้ห้ะหงิงรู้สึกว่ายายอายาโนะกำลังจะอยู่ในมุมที่ค่อนข้าง สวยงามนะเนี่ยไม่มีคนเลยเดี๋ยวรอมันหันเดินไปอีกสักหนึ่งแมตช์แล้วห้ะหงิงจะอ้อมหลังสวยๆเลยฮะอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บอายาโนะดูนี่โอ้ยอีตานั่นอีตาส่งขนมเดินไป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 ละอืมเรียบร้อยเฮ้ยอายาโนะ ฮะฮะ อุ้ย <laughs> ทันทันทันแต่ว่าทำไมมันเลือดเลอะกระเป๋าวะเดี๋ยวห้ะหงิงเอาไปล้างก่อนฮะ นี่เรากำลังล้างอุปกรณ์ <laughs> เรียบร้อยฮะแล้วต่อไปน้องห้ะหงิงจะข้ามไปตอนเย็นเลยนะไปตอนห้าหกโมงเลยให้มันสารภาพรักกันเลยฮะอ่ะมันจะเป็นยังไงนะอายาโนะไปไหนอ่ะไม่ใช่อายาโนะโอซานะเออ <laughs> อุ้ยชื่อเดินตามเลยเดินตามเดินตามเฮ้ มานั่งอ่านหนังสือเหรอ อืมไม่ค่อยเข้าใจฮะเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆแล้วกันเอาให้ถึงหกโมงเลยอะตอนนี้ห้าโมงแล้วทาโร่หายไปแล้วฮะทาโร่หายอีทาโร่มันติดบั๊กอยู่ตรงนี้ ทาโร่เราคุยกับทาโร่ก็ไม่ได้ด้วยฮะ คือตอนนี้คือทาโร่ติดบั๊กสุดๆส่วนโอซานะก็เลิกอ่านหนังสือแล้วนะแล้วเดินไปไหนน่ะไม่นะโอซานะกลับบ้านของจริงฮะเอามางั้นน้องห้ะหงิงจะลองให้ถึงหกโมงเลยฮะอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะนี่หกโมงแล้วเฮ้อเจอศพเจอนู่นนี่นั่นบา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 ตำรวจมาเจออายาโนะใช่อ่ะโอซานะถามเซนไปว่าจะไปที่ต้น cherry blossom ฮะ แล้ว cutscene อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> เรียบร้อย น่าจะ bug ค่ะทุกคนเห็นป้ามันก็เป็นภาพขึ้นขึ้นมืดมืดดำดำมืดมืดมามาฮะโอ้ยต่อไปที่น้องห้ะหงิงอยากจะทำก็คืออยากจะกำจัดยาย ทาโร่แล้วก็ อายาโนะพร้อมกันทั้งสองคนในวันเดียวฮะแล้วก็อยากจะเห็นงานศพทั้งคู่ติดกันอ่ะเฮ้ยตอนนี้ห้ะหงิงเจอทั้งอายาโนะแล้วก็ มุมนี้น่าจะได้นะโอ้ยนี่ไงอ้าวห้ะหงิงเดี๋ยว ทำไมห้ะหงิงใช้อันนี้ ไม่บั๊กโอ้ยชิบหายแล้วห้ะหงิง โอ้ยทำไมบั๊กอ่ะเมื่อกี้มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้ฮะทุกคนไม่ก็ยายาโนะออกไป เอ้ยทาโร่มันไปฟ้องโอสนะแล้วโอ้ เออเราบวชเลยโอ้ยเอาใหม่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 ตอนนี้ห้ะหงิงเจอทาโร่ก่อนฮะห้ะหงิงว่าเอามันเลย <laughs> เอามันก่อนเออจบจบแล้วก็ต้องรีบนะต้องรีบอ่าเรียบร้อยเออต่อไปก็อย่าอย่าหน่วยอายาหน่วยเดินไปไหน มอบแมปเอ้าบักอีกแล้วห้ะหงิงอ่ะเป็นเพราะว่าห้ะหงิงกดค้างไว้แน่เลยทุกคนหมายถึงแบบว่าเอิมเอิมยังไงดีวะไม่นะไม่นะ เออแต่ก็หลุดพันพันธนาการมาได้ฮะเหมือนเมื่อกี้ห้ะหงิงอ่ะกดปุ่ม control ค้างไว้นานเกินอ่ะปุ่มมันก็เลยสับสนว่าจะหยิบของออกจากกระเป๋าหรือว่าจะอะไรยังไงดี แต่เลือดเลอะแบบนี้ก็ ช่างมันละกัน <laughs> เออกลับบ้านดีกว่าก็ให้มันเห็นไปเลยตอนนี้ก็มาวันต่อไปแล้วนะทุกคนห้ะหงิงไม่แน่ใจว่า มันจะต้องจัดงานศพนะอ่าจัดงานศพนี่ไงนี่ได้งาน
No words can express the sense of loss we feel
ศพแล้วฮะ อย่าง น้อยไม่ได้รักกันใน เกมจริง
as a result of this terrible
ก็เป็นคู่ตายไปด้วยกันก็ได้นะเอ้า
tragedy.
อ๋อ เกมตัด over เลยเข้าใจแล้วฮะห้ะหงิงคิดว่าโอสระของเราอ่ะใช่ปะไม่ดิเออใช่ <laughs> โอสระของเราน่าจะตอมใจตายตามทาโร่มั้งทุกคนเอาเป็นว่าขอขอบคุณทุกคนมากเลยฮะที่ติดตามกันจนจบนะช่วยกดไลค์กด sub กดสมัครสมาชิกให้น้องห้ะหงิงหน่อยนึงฮะวันนี้ก็ลาไปก่อนอย่างรวดเร็วฮะตะละงิงงิงงิง bye bye ฮะขอบคุณมากฮะเจริญเจริญร่ำรวยนะเออร่างกายแข็งแรงด้วยฮะเกือบลืม bye bye ฮะ bye bye ฮะสวัสดีฮะ